YouTube ทำเงินจากยอดวิวได้ยังไงนะครับ แล้วทำแล้วมันได้จริงไหมนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยเนาะเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่พอมาเริ่มต้นในปี สองพันยี่สิบสี่อะครับอาจจะไม่ค่อยได้รู้จัก YouTube เท่าที่ควรเนาะเพราะว่าตอนนี้ YouTube มันไม่ได้แบบดังเปรี้ยงป้างนะครับ เหมือนประมาณเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว ห้าถึงสิบ ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับ TikTok มันดังมาก แต่ว่า TikTok ไม่มีในเรื่องของได้เงินจากยอดวิวเนาะก็เลยทำให้หลาย ๆ คนไม่ค่อยเข้าใจครับ ดังนั้นวันนี้ครับผมจะมาอธิบายทุกคนฟังว่า YouTube เนี่ยมันมีการหาเงินนะครับผ่านทางการทำคลิปวิดีโอ เมื่อมียอดวิวนะครับแล้วคุณได้เงินด้วยดีมาก มันเป็นยังไงกันแน่เดี๋ยวไปคุยกันในคลิปนี้นะครับขอเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าเวลาที่คุณมาเป็นยูทูบเบอร์นะครับหรือเป็นคนทำคลิปวิดีโอบน YouTube เนี่ยนะครับถ้าคุณผ่านเกณฑ์ของทาง YouTube นะครับคุณจะได้รับเข้าร่วมโปรแกรมของเขา ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับมันก็ยังเป็นเกณฑ์นะครับคือคุณต้องมีผู้ติดตามครับครบ หนึ่งพัน subscribers นะครับและมีคนดูคลิปวิดีโอของคุณ สี่พัน ชั่วโมง ซึ่งมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้นะครับเนาะแต่ก็อันนี้คือเกณฑ์นะครับที่ใช้มาเป็นมาตรฐานระดับระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับคราวนี้นะครับเมื่อคุณผ่านเกณฑ์นี้นะครับคุณจะได้รับเข้าร่วมโปรแกรมครับเมื่อคุณได้รับเข้าร่วมโปรแกรมแล้วเกิดอะไรขึ้น คุณจะสามารถสร้างรายได้ได้ จากการที่คุณทำคลิปวิดีโอนั่นเอง และรายได้มาจากไหนนะครับอธิบายฟังง่ายๆแบบนี้เลย เวลาที่คุณทำคลิปวิดีโอลงไปเนี่ยนะครับคลิปของคุณก็จะมีคนเข้ามาดูใช่ไหมครับแต่เขาไม่ได้ดูแค่คลิปของคุณครับเพราะระหว่างที่เขาดูคลิปวิดีโอของคุณ ก่อนจะเริ่มคลิปของคุณอาจจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมา ระหว่างที่เขาดูคลิปของคุณอาจจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมา หรือจบคลิปของคุณอาจจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมา ไอ้โฆษณาระหว่างคลิปของคุณเนี่ยแหละครับ คือรายได้นะครับที่ทาง YouTube แบ่งให้กับพวกคุณที่เป็นยูทูบเบอร์ที่สร้างคอนเทนต์นั่นเอง แล้วเขาเอามาแบ่งทำไมล่ะ ก็เพราะว่า นักโฆษณาต่างๆเนี่ยนะครับที่เขาเอามาลงผ่านทางคลิปวิดีโอเนี่ยเขามีการจ่ายเงินให้กับทาง YouTube ครับ ดังนั้น YouTube ก็ตอบแทนนะครับให้กับคนที่สร้างคอนเทนต์ดีๆครับ ยิ่งถ้าหากคุณสร้างคอนเทนต์ดีเท่าไหร่ มีคนดูคลิปของคุณมากเท่านั้นนะครับ ก็หมายความว่าคนก็จะเห็นโฆษณาเยอะแยะมากมายมากยิ่งขึ้น ดังนั้น YouTube ก็จะยิ่งแบ่งยิ่งแบ่งยิ่งแบ่งนะครับ ส่วนแบ่งรายได้นี้ให้กับพวกคุณนั่นเอง เพื่อที่ว่าคุณจะได้ทำคอนเทนต์ดีๆ มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และเมื่อคุณทำคลิปวิดีโอมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นนะครับ คนดูเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ คนเห็นโฆษณาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ คุณก็ได้รับรายได้นะครับจากค่าโฆษณาเยอะขึ้นนั่นเองครับ คราวนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนนะครับเกี่ยวกับคำว่า อาร์ พี เอ็ม ครับ อาร์ พี เอ็ม ย่อมาจากคำว่า revenue per mille นะครับ revenue per mille คืออะไรคือ ถ้าหากมีคนเห็นนะครับคลิปวิดีโอของคุณ หนึ่งพัน วิว หรือ หนึ่งพัน ลูกตา หนึ่งพัน ครั้งเนี่ย มันจะได้รายได้นะครับเท่าไหร่นะครับเป็นค่าโดยประมาณ อาร์ พี เอ็ม คือค่าที่สำคัญที่สุดที่คุณจะต้องรู้ไว้นะครับ ซึ่งคุณสามารถดูได้นะครับของทาง YouTube Studio หลังบ้านของคุณด้วยครับ โอเคครับทุกคนผมจะพาทุกคนไปดูหลังบ้านเลยนะครับ ว่าเราจะดูตรงไหนนะครับ ง่ายมากกดไปที่ YouTube Studio ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอกดไปที่ YouTube Studio แล้วเนี่ยกดไปที่คำว่า Analytics นะครับ Analytics ซ้ายมือตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับกดคำว่า Advanced Mode ขวามือครับ พอกด Advanced Mode เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดตรง Select Second Metric ตรงนี้ครับ ให้เลือกคำว่า อาร์ พี เอ็ม ครับ หลังจากนั้นนะครับคุณจะเห็นได้ว่านี่เลยอ่ะตัวอย่างนะครับ ทั้งหมดคลิปวิดีโอทั้งหมดนะครับ อาร์ พี เอ็ม โดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ดอลลาร์ครับ หมายความว่า หนึ่งพัน ลูกกระตานะครับ ผมจะได้เงินอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ดอลลาร์ หรือประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ดังนั้นนะทุกคนคุณต้องไปดูว่าเฮ้ย อาร์ พี เอ็ม ของคุณเนี่ย เมื่อมีคนเห็น หนึ่งพัน ลูกตาคุณจะได้กี่บาทนะครับ ลองไปเช็คตรงนี้ดูนะครับ ซึ่งคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์แต่ละประเภทมียอด อาร์ พี เอ็ม แตกต่างกัน แต่ละประเทศนะครับ ก็มี อาร์ พี เอ็ม แตกต่างกัน ในต่างประเทศอย่างอเมริกา อาร์ พี เอ็ม จะสูงกว่านะครับ แล้วก็ในฝั่งเอเชียเนี่ยอาจจะมี อาร์ พี เอ็ม ที่ต่ำกว่านะครับดังนั้นน่ะมันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่เข้ามามีผลต่อตัว อาร์ พี เอ็ม นะครับ ตรงนี้หลาย ๆ คนก็จะสงสัยว่าแล้วเราจะทำยังไงให้ตัว อาร์ พี เอ็ม เนี่ยมันสูงขึ้นใช่ไหมครับ เพื่อที่ว่าเมื่อมีคนดู หนึ่งพัน คนนะครับ ยอดคุณจะได้สูงขึ้นนั่นเองนะครับ ทุกคนยังจำได้ใช่ไหมที่ผมอธิบายทุกคนฟังว่าโฆษณาครับมันอาจจะไปอยู่ที่ต้นคลิปของคุณนะครับไปอยู่ที่กลางคลิปของคุณนะครับหรืออยู่ท้ายคลิปของคุณข้อแรกเลยครับให้คุณไปเปิดรับโฆษณาทุกที่ครับทุก placement นั่นเองครับก่อนที่คุณจะลงคลิปเนี่ยให้คุณเลือกนะครับว่าวางโฆษณาทุกจุดนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะสามารถเพิ่มรายได้ของคุณได้นะครับข้อที่สองนะครับคุณสามารถเพิ่มรายได้นะครับโดยการออกมาไลฟ์ครับแทนที่คุณจะทำคอนเทนต์ใช่ไหมแล้วก็รอให้มันมีโฆษณาบนคอนเทนต์หรือว่าบนคลิปของคุณเพียงอย่างเดียวเนี่ยคุณมาออกไลฟ์ได้ครับซึ่งเวลาคุณออกไลฟ์เนี่ยมันจะมีโฆษณาครับเด้งมาตรงจุดอื่นๆของไลฟ์ของคุณนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นส่วนแบ่งที่คุณจะได้รับเงินเพิ่มนะครับดังนั้นนะทุกคนพยายามกระจายครับการทำคอนเทนต์ให้มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นนอกเหนือจากคลิปวิดีโอก็กลายเป็นไลฟ์สดเพิ่มเติมด้วยก็ได้ครับข้อที่สามนะครับนอกเหนือจากการลงคลิปฟรีๆนะครับบนหน้าช่อง YouTube คุณสามารถไปทำคลิปนะครับเป็นแบบ Membership ครับคือรับแค่คนที่สมัครสมาชิกเข้ามาเพื่อมาดูครับพอคนที่เขาสมัครสมาชิกเข้ามาเขามาดูใช่ไหมจะเป็นกลุ่มคนที่มีความเหนียวแน่นครับเขาจะดูแบบยาวนานมากเพราะเขาจ่ายเงินมาแล้วครับพอเขาดูยาวดูนานนะครับเขามีโอกาสจะเห็นโฆษณาของคุณบ่อยขึ้นเห็นโฆษณาที่มันอยู่คั่นระหว่างคลิปของเราบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นอันนี้ก็จะทำให้รายได้ของเราอะครับมีมากยิ่งขึ้นนั่นเองและข้อที่สี่นะครับที่ผมอยากจะแนะนำคือพยายาม optimize วิดีโอของเรานะครับให้มันติดอันดับและคนค้นหาเจอนะครับคือไปลองแก้ไขในหัวข้อนะครับลองแก้ไขภาพปก thumbnail นะครับลองแก้ไขแท็กและลองลองแก้ไขตัวคำอธิบายคลิปนะครับพอเราแก้ไขสิ่งเหล่านี้ครับมันเป็นการ optimize เนาะทำให้คลิปของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้คนเจอมากยิ่งขึ้นพอคนมีโอกาสเจอมากยิ่งขึ้นนะครับคนดูครับเราก็มีโอกาสได้รับส่วนแบ่งค่าโฆษณานั่นเองนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการ รับรายได้นะครับจากยอดวิวบน YouTube นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับใครชอบคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยเข้าใจง่ายมากเลย อย่าลืมฝากแชร์กับเพื่อนๆได้รู้เรื่องนี้ด้วยนะ และอย่าลืมว่ากดติดตามผม subscribe ช่องนี้เอาไว้นะครับผม Kru Kun นะครับจะสอนในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์นะครับแพลตฟอร์มต่างๆนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปวิดีโอคลิปหน้านะครับวันนี้ไปแล้วนะทุกคนสวัสดีครับ